สวัสดีค่ะ คลิปนี้ดาวก็พามาดูต้นพันธุ์ทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่นะคะ ทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่ตรงนี้นะคะ ไซส์อยู่ที่ แปดสิบ เซน ราคา สี่ร้อย บาทนะคะ ตรงนี้ยาวลิ้นจี่ สี่ร้อย บาททุกต้นนะคะ อยู่ที่ แปดสิบ เซนนะคะ ไซส์ หนึ่ง เมตรตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ หมดแล้ว ตอนนี้เหลือแค่ไซส์ แปดสิบ เซน ราคา สี่ร้อย บาททุกต้นนะคะ ยาวลิ้นจี่นะคะ เป็นทุเรียนสายพันธุ์พื้นเมืองของภาคใต้นะคะ ยาวลิ้นจี่รสชาติอร่อยมากนะคะ เนื้อสีเหลืองเข้ม จะมีเป็น อ่า ลูกจะมีร่องห้าพูนะคะ รสชาติหวานอร่อยนะคะ เนื้อจะเป็นเนื้อแป้ง จะเป็นเนื้อเหนียวนะคะ อร่อยมาก ยาวลิ้นจี่ อร่อยกว่า กว่าทุกๆสายพันธุ์เลยนะคะ สำหรับทุเรียน ต้นพันธุ์ตรงนี้ก็เราขายราคาไม่แพงนะคะ ราคาถูกๆกันเลย ราคาต้นละ สี่ร้อย บาทนะคะ ปกติเราจะขายอยู่ที่ราคา เจ็ดร้อย บาทนะคะ ขายอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาท อันนี้แค่ สี่ร้อย บาท อันนี้เราไม่ได้ซื้อยอดมานะคะ เราไม่ได้ซื้อยอดมา นี่เป็นยอดต้นแม่พันธุ์จากสวนของเราเองนะคะ ต้นแม่พันธุ์จากสวนของเราเองเลยขายราคา สี่ร้อย บาท ถ้าซื้อยอดมา ยอดราคายอดละ สามร้อย บาทนะคะ ยอดของต้นพันธุ์ยาวลิ้นจี่ ถ้าเราซื้อยอดมาเสียบนะคะ ยอดแค่หนึ่งยอดราคา สามร้อย บาท แล้วเอามาเลี้ยง เอามาเพาะกว่าจะโตได้อยู่ที่ไซส์ประมาณนี้นะคะ ต้องใช้เวลาอยู่ประมาณเกือบปีนะคะ ทีนี้ถ้าเราซื้อยอดมา เราก็ขายราคา สี่ร้อย บาทไม่ได้นะคะ ต้องขายราคาไม่ต่ำกว่า ต้นละ เจ็ดร้อย บาทนะคะ อันนี้ราคา สี่ร้อย บาท ราคาที่เรามียอดของตัวเองนะคะ เพราะว่าเรามีต้นแม่พันธุ์ของตัวเองนะคะ ต้นแม่พันธุ์ที่ออกลูกแล้ว ตอนนี้อายุก็อยู่ที่ประมาณ เก้า ปีแล้วนะคะ เพื่อนๆท่านผู้ชมท่านไหนที่สนใจต้องการทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่ก็โทรหรือว่าแอดไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้นะคะ ไม่ซื้อไม่ว่านะคะ ไม่ซื้อก็ไม่ว่าสอบถามรายละเอียดกันได้ก่อนนะคะ ยาวลิ้นจี่มีจำนวนจำกัดนะคะ ไซส์อยู่ที่ แปดสิบ เซนนะคะ ต้นพันธุ์อ่า แบบในรูปที่ดาวให้ดูเลยนะคะ ส่งไปก็ต้นพันธุ์ตรงปกแน่นอนนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ไซส์หนึ่งเมตรหมดแล้วนะคะ เพราะว่าไซส์หนึ่งเมตรเรามีไม่เยอะนะคะ ไซส์หนึ่งเมตรมีทั้งหมด อ่า อยู่ที่สอง ตอนนี้ไซส์หนึ่งเมตรที่มีอยู่ สองพัน ต้น ตอนนี้ลูกค้าได้รับไปหมดแล้วนะคะ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นที่ลูกค้าโอนเงินจองเอาไว้นะคะ เราก็เก็บไว้เตรียมตัวที่จะจัดส่งให้กับลูกค้านะคะ จะดูแลเอาไว้ให้อย่างดีเลยนะคะ และตอนนี้ที่เรามีจำหน่ายยาวลิ้นจี่ก็มีไซส์อยู่ที่ อยู่ที่ แปดสิบ เซนตรงนี้นะคะ ไซส์อยู่ที่ แปดสิบ เซนนะคะ แต่ว่า อ่า ยาวลิ้นจี่อีกชุดหนึ่งนะคะ จะเป็นชุดอยู่ที่ไซส์อยู่ที่ประมาณสอง เกือบสองเมตรนะคะ อีกชุดหนึ่งก็มีไม่กี่ต้นประมาณ สองร้อย ต้นนะคะ อยู่แปลงเพาะของพี่ชายของดาวนะคะ อยู่ติดกัน แปลงเพาะของเราก็อยู่ติดกันเลยนะคะ ไซส์อยู่ที่ประมาณเกือบสองเมตรนะคะ อันนู้นราคาก็ตกต้นละพันกว่าบาทนะคะ ไซส์อยู่ที่เกือบเกือบสองเมตรนะคะ ค่ะ ถ้าท่านไหนสนใจก็จะส่ง add ไลน์มาได้จะส่งภาพไปให้ดูนะคะสำหรับไซส์สูง ไซส์สูงของดาวไม่มีนะคะ ของดาวมีตัวนี้ก็อยู่ที่แปดสิบเซนนะคะ ถ้า ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็สอบถามรายละเอียดกันมาได้นะคะ เราจะส่งให้ทั่วไทยนะคะ จะส่งให้ทั่วไทยส่งกล่องเล็กสุดจะมีสองต้นนะคะ กล่องเล็กสุดสองต้น ต่ำกว่าสองต้นเราไม่ได้ส่งนะคะ ก็คือส่งกล่องเล็กสุดจำนวนสองต้นนะคะ เพราะว่าหนึ่งต้นเนี่ยส่งไปกลัวมันจะหักนะคะ เพราะว่าส่งไปข้างเดียว มันก็มีโอกาสที่จะหักได้นะคะ และมันก็มัดได้ไม่แน่นด้วยนะคะ ส่งขั้นต่ำก็สองต้นนะคะ ท่านไหนสนใจ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้ก่อนได้นะคะ ไอ ดี ไลน์นะคะ อ่า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ นะคะ แล้วก็เบอร์ ไอ ดี ไลน์ เบอร์เอ็ดนะคะ ก็ ด โอ ดับเบิลยู นะคะ เก้าแปดศูนย์ศูนย์ นะคะ อีกไลน์หนึ่งเป็นเบอร์ไลน์เอ็ดนะคะ จะมีสองไลน์นะคะ ไลน์เดียวดาวก็ตอบไม่ทันนะคะ เราก็ทำไลน์เอ็ดเอาไว้ด้วยนะคะ สามารถที่จะเข้ามาได้ทั้งสองไลน์นี้นะคะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะ ก็ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ นะคะ โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ลูกค้าทุกๆท่านที่เข้ามาอุดหนุน แล้วก็ เข้ามาเป็นลูกค้าให้ความไว้วางใจนะคะ ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ต้องลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ